ทีนี้นะคะมาอีกหนึ่งงานที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีในช่วงวันหยุดที่ผ่านมานะคะ โดยแม่ทัพภาคที่4ค่ะก็ได้รวมเปิดงานท่องเที่ยวสุราษฎร์ธานีวิถีฮาลาลพร้อมให้การสนับสนุนการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมส่งเสริมวิถีชีวิตชาวมุสลิมด้วยเอกลักษณ์ด้านอาหารค่ะ พลโทซานติสกุลตนาค่ะแม่ทัพภาคที่4ค่ะท่านก็ได้ไปรวมเปิดงานท่องเที่ยวสุราษฎร์ธานีวิถีฮาลาลครั้งที่1นะจัดขึ้นเป็นครั้งแรกค่ะที่ศูนย์การเรียนรู้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงภาคใต้ค่ายวิภาวดีรังสิตจังหวัดสุราษฎร์ธานีเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาค่ะซึ่งทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็รวมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานสุราษฎร์ธานีท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสุราษฎร์ธานีคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดสุราษฎร์ธานีชมรมมุสลิมสัมพันธ์มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีและเครือข่ายก็ได้รวมกันจัดขึ้นค่ะโดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อับดุลเลาะห์นุ่มซุกนะคะเป็นผู้แทนจุฬาราชมนตรีเป็นประธานเปิดค่ะ
ครับแม่ทัพภาคที่สี่แกกล่าวว่ากองทัพภาคที่สี่ให้ความสำคัญกับวิถีชีวิตพี่น้องประชาชนแบบสังคมเผ่าวัฒนธรรมร่างไทยพุทธและไทยมุสลิมส่งเสริมเอกลักษณ์วัฒนธรรมสู่การต่อยอดด้านการท่องเที่ยวนำพาซึ่งความเจริญของประชาชนเกิดรายได้ความสงบสุขนะครับสำหรับงานท่องเที่ยวสุราษฎร์ธานีวิถีฮาลาลนะครับมีประชาชนสนใจเข้าร่วมจับจ่ายซื้อของเป็นจำนวนมากภายในงานมีการแสดงบูธสินค้าอาหารฮาลาลหลากหลายนะครับพร้อมทั้งจำหน่าย <coughs> และก็จัดแสดงนิทรรศการท่องเที่ยววิถีฮาลาลและก็กิจกรรมเสวนาเรื่องฮาลาลเพื่อการท่องเที่ยวกิจกรรมวันนี้คืนสุดท้ายกับน้องยอม
ค่ะ
8 พฤษภาคมนะครับจัดตั้งแต่วันที่ 5 แล้วและ
อืม
บริเวณส่วนเรียนรู้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงภาคใต้จังหวัดสุราษฎร์ธานีก็กิจกรรมมากมายนะครับการแสดงลิเกฮูลูการขับร้องฮานาซีดนะครับแล้วก็กิจกรรมอื่นๆครับที่เห็นเนี่ยก็เป็นอาหารฮาลาลนะโอ้มากเลยนะครับมาจากหลายจังหวัดในพื้นที่ภาคใต้ครับ
พี่บ่าวเกลี้ยงไปมาแล้วค่ะชาชักร้อยไม้
ร้อยครับจ้าจัก
<laughs>
นี่ตือโป๊ะอะไรนะเขาเรียก
คือโป๊ะ
คือโป๊ะนะครับ
นะคะ
อ่ะไปกันได้นะครับต่อคำอีกคืนหนึ่ง